สงครามโบชินเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปในรัชสมัยจักรพรรดิเมจิ เป็นการปฏิรูปครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น เบื้องหลังสงครามคือความไม่พอใจของขุนนางและชนชั้นซามูไรจำนวนมาก การติดต่อกับชาติตะวันตกก็นับเป็นอีกปัจจัยที่กระตุ้นความรักชาติของนักรบซามูไรและขุนนางหัวอนุรักษ์นิยม ความเสื่อมถอยของอำนาจตระกูลโทกุงาวะทำให้แคว้นต่างๆที่ไดเมียวปกครองเริ่มมีอำนาจกล้าแข็งยิ่งขึ้นแคว้นฝ่ายตะวันตกประกอบด้วยแคว้นโชชู แคว้นซัตสึมะ และแคว้นโทสะ กลุ่มข้าราชบริพารยึดการควบคุมอำนาจราชสำนักเกียวโต และมีอิทธิพลต่อจักรพรรดิเมจิมาก 200 ปีที่ญี่ปุ่นจำกัดตัวเองอยู่แต่ในประเทศไม่พยายามติดต่อกับโลกภายนอกมาเป็นเวลายาวนาน อย่างไรก็ตาม ญี่ปุ่นยังคงให้อภิสิทธิ์การค้ากับบางประเทศเท่านั้น อย่างเช่นเกาหลี จีน รวมถึงฮอลันดาทั้ง3ประเทศนี้จะได้รับสิทธิ์ในการค้ากับญี่ปุ่นผ่านทางเกาะสำคัญสำคัญเท่านั้น จนมาถึงปีคริสตศักราช 1854 นายพลจัตวาแมทธิวเพอร์รี่ได้ดำเนินการเปิดประเทศญี่ปุ่นให้ติดต่อทำสัญญาทางการค้ากับสหรัฐอเมริกานำมาซึ่งความไม่พอใจของพวกซามูไรหัวอนุรักษ์นิยมที่ไม่ต้องการให้ญี่ปุ่นคบค้ากับประเทศตะวันตก เนื่องจากเกรงกลัวต่อภัยคุกคามที่อาจทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นอาณานิคมดังเช่นประเทศอื่นในเอเชีย นำไปสู่การริเริ่มขบวนการซนโนโจอิหรือการฟื้นฟูจักรพรรดิ จักรพรรดิโคเมที่ประทับอยู่ที่นครหลวงเกียวโตทรงเริ่มแสดงบทบาทของพระองค์ต่อกิจการและนโยบายของรัฐ ซึ่งแหวกกฎเกณฑ์ที่ห้ามราชสำนักยุ่งเกี่ยวกับทางการเมืองโดยเด็ดขาด พระองค์ไม่เพียงแต่วิพากษ์วิจารณ์การทำสัญญาทางการค้า แต่ยังทรงแทรกแซงระบบสืบทอดอำนาจโชกุนโทกุกาวะด้วยท้ายที่สุดจักรพรรดิโคเมได้มีพระบรมราชโองการประกาศให้ขับไล่พวกอาณาลัยชนออกจากประเทศในเดือนมีนาคมปีคริสตศักราช 1863 แต่รัฐบาลโชกุนไม่ได้มีเจตนาดังเช่นพระราชประสงค์ขององค์จักรพรรดิ กลายเป็นว่าพระราชโองการได้จุดประกายความขัดแย้งและความไม่พอใจต่อรัฐบาลโชกุนและชาวต่างชาติในญี่ปุ่น กรณีโด่งดังคือเหตุการณ์พ่อค้าชาวอังกฤษชาวเลนน็อกริชาร์ดสัน ถูกลอบสังหารจากฆาตกรซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นการเสียชีวิตของเขาทำให้รัฐบาลต้องชดใช้ค่าสินไหมเป็นเงิน 100,000 ปอนด์สเตอร์ลิง ปีคริสตศักราช 1864 ชาวต่างชาติได้ตอบโต้โดยการยิงถล่มในเหตุการณ์คังโงชิมะและเหตุการณ์ชิโมโนเซกิ โดยกองเรือนานาชาติในแคว้นโชซูและกลุ่มโรนินได้ก่อกบฏฮามากุริเพื่อยึดนครเกียวโตแต่ถูกกองกำลังของรัฐบาลโชกุนโทกุงาวะมีคำสั่งให้ลงโทษแคว้นโชชูในฐานะกบฏ ในท้ายที่สุดรัฐบาลก็ประสบปัญหาร้ายแรงเนื่องจากบรรดาไดเมียวแคว้นอื่นๆกลับเมินเฉยและละเลยต่อคำสั่งรัฐบาลโชกุน ในเหตุการณ์ยิงถล่มที่คังโงชิมิ แคว้นซัตสึมะ มีความสัมพันธ์กับอังกฤษดีมาก โทมัส เบลกโกเวอร์ พ่อค้าชาวสกอตแลนด์ ได้ขายปืนและเรือจำนวนมากให้กับแคว้นทางตอนใต้ แฮร์รี่ สมิธปาร์ค เอกอัครราชทูตอังกฤษได้ให้การสนับสนุนกองกำลังต่อต้านรัฐบาลโชกุน และเขาได้ผลักดันให้ฟื้นฟูอำนาจจักรพรรดิให้มีเอกภาพและมีความชอบธรรม ซึ่งเป็นการตอบโต้อำนาจของฝรั่งเศสที่ค้ำจุนรัฐบาลโชกุน ในเวลาต่อมาไซโงทาโกโมริแห่งแคว้นซัตสึมะ และอิโนอุเอะคาโอรุแห่งแคว้นโชชูได้เริ่มสร้างปฏิสัมพันธ์กับนักการทูตอังกฤษหลายคน โดยเฉพาะเซอร์เออร์เนสต์ เมสันซาเตา รัฐบาลโชกุนได้วางมาตรการในการรับมือโดยการจ้างทหารต่างชาติมาฝึกสอนทหารญี่ปุ่นให้รับทักษะและวิธีการรบแบบตะวันตก กองทัพเรือของรัฐบาลได้รับการปรับปรุงให้เป็นไปตามแบบตะวันตก เป็นเรือที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไอน้ำซึ่งนับว่าเป็นกองเรือที่เข้มแข็งที่สุดในเอเชีย ปีค.ศ. 1865 มีการก่อสร้างโรงงานสรรพวุธและทำให้กองเรือญี่ปุ่นถือกำเนิดขึ้นที่โยโกซุกุโดยเลออน เวอร์นีวิศวกรชาวฝรั่งเศส หลังจากเหตุการณ์ที่แคว้นโชชูก่อให้เกิดกลุ่มต่อต้านรัฐบาลโทกุงาวะเพิ่มมากขึ้น การลงโทษของรัฐบาลต่อแคว้นโชชูทำให้โชชูต้องสร้างพันธมิตรกับแคว้นซัตสึมะอย่างเป็นการลับ ในปีค.ศ. 1866 โชกุนอิเอโมชิได้เสียชีวิต และจักรพรรดิโคเมได้เสด็จสวรรคต โชกุนโยชิโนบุได้ขึ้นสืบทอดตำแหน่งโชกุน และจักรพรรดิเมจิได้ขึ้นสืบราชบัลลังก์ ปีค.ศ. 1867 ได้มีราชโองการลับจากราชสำนักเกียวโตไปยังแคว้นซัตสึมะและแคว้นโชชู ส่งรับสั่งให้สังหารโยชิโนบุและขุนนางผู้ภักดีของเขา แต่ว่าก่อนหน้านี้ไดเมียวแคว้นโทสะได้เสนอให้โยชิโนบุออกจากตำแหน่งและถวายอำนาจคืนจักรพรรดิซึ่งเป็นไปตามพระราชโองการของจักรพรรดิ การลาออกของโยชิโนบุได้ทำให้เกิดช่องว่างทางการเมือง อย่างไรก็ตามระบบโครงสร้างทางการเมืองของเขายังคงดำรงอยู่ อำนาจของตระกูลโทกุงาวะยังคงมีบทบาทอย่างสูงต่อการจัดระเบียบความมั่นคงให้กับประเทศ กรณีนี้แคว้นซัตสึมะและแคว้นโชชูจึงได้ส่งกองทัพเข้ายึดพระราชวังหลวงเกียวโตในปีค.ศ. 1868 เพื่อปกป้ององค์จักรพรรดิ จักรพรรดิเมจิด้วยพระชนมพรรษาเพียง 15 พรรษาได้มีพระราชโองการประกาศฟื้นฟูอำนาจสถาบันอย่างเป็นทางการ ไซโงทากาโมริผู้มีบทบาทในราชสำนักได้เสนอให้ริบทรัพย์สมบัติและที่ดินของโทกุกาวะโยชิโนบุทั้งหมด ปีค.ศ. 1868 โยชิโนบุทราบถึงการประกาศฟื้นฟูอำนาจจักรพรรดิเขาได้ประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้มีข้อผูกมัดกับคำประกาศขององค์จักรพรรดิและเรียกร้องให้ยกเลิกประกาศนั้นเสีย วันที่ 24 มกราคม ปีค.ศ.
1868 โยชิโนบุเตรียมการที่จะส่งกองทัพเข้ายึดนครเกียวโต ซึ่งถูกกองทัพแคว้นซัตสึมะและโชชูปกป้องเอาไว้ ในขณะเดียวกันในนครโตเกียวก็เกิดความวุ่นวาย มีการลอบวางเพลิงในสถานที่หลายแห่งทั่วทั้งเมือง วันที่ 27 มกราคม ปีคริสตศักราช 1868 กองกำลังฝ่ายรัฐบาลได้โจมตีกองกำลังของแคว้นซัตสึมะและโชชูในยุทธการโทบะฟูชิมิ ทางใต้ของนครหลวงเกียวโต แน่นอนว่ากองกำลังของฝ่ายรัฐบาลได้รับการฝึกฝนจากนายทหารระดับสูงของฝรั่งเศส แต่ส่วนมากเป็นนักรบซามูไร หนึ่งในกองกำลังสำคัญของรัฐบาลโทกุกาวะคือหน่วยชินเซนงุมิ การรบพุ่งไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงได้ มีการชูธงประจำองค์จักรพรรดิและทำให้เกิดการแปลพักของไดเมียวที่ภักดีต่อโทกุกาวะ ซึ่งทำให้กองทัพของฝ่ายจักรพรรดิมีจำนวนทหารมากขึ้น เดือนกุมภาพันธ์โยชิโนบุแสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่าไม่ยอมรับต่อการกระทำของแคว้นซัตสึมะและโชชู เขาลงเรือจากโอซาก้าเพื่อหนีไปยังโตเกียว การลอบหนีของโชกุนโยชิโนบุทำให้กองกำลังนายทหารของเขาเสียขวัญและกำลังใจ และจากการแปลพักของแคว้นโยโดะทำให้เหตุการณ์โทบะฟูชิมิและกองทัพของฝ่ายจักรพรรดิได้รับชัยชนะ จากการปิดล้อมปราสาทโอซาก้า ทำให้กองทัพฝ่ายรัฐบาลต้องยอมแพ้ในที่สุด หน่วยงานด้านการทูตของรัฐบาลได้จัดการประชุมรัฐมนตรีต่างชาติ ผลสรุปจากการประชุมให้การยืนยันว่ารัฐบาลโชกุนยังคงเป็นรัฐบาลโดยชอบธรรม ไม่นานผู้แทนขององค์จักรพรรดิได้ประกาศว่าราชสำนักได้ยุบรัฐบาลโชกุนแล้ว ราชสำนักจะเปิดท่าการค้าและปฏิบัติตามสนธิสัญญาการค้าระหว่างประเทศ จะให้การปกป้องคุ้มครองชาวต่างชาติอย่างเต็มกำลัง อย่างไรก็ตามกลุ่มนักรบที่ไม่พอใจชาวตะวันตกยังคงมีอยู่ ยังมีเหตุการณ์ทำร้ายและฆ่าชาวตะวันตกในหลายครั้ง นอกจากนี้แฮร์รี่สมิธปาร์คเอกอัครราชทูตอังกฤษได้ถูกซามูไรทำร้ายในถนนแห่งหนึ่งในนครเกียวโต นับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีคริสตศักราช 1868 มีการวางแผนเพื่อจะหยุดยั้งการคืนอำนาจของจักรพรรดิโอดาวาระ โยชิโนบุได้คัดค้านแผนดังกล่าวที่เสนอโดยเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสเลออนลอเซสท้ายที่สุดเขาได้ลาออกจากตำแหน่ง ต่อมานายแฮร์รี่สมิธปาร์คเอกอัครราชทูตอังกฤษได้ร่วมกับนานาชาติลงนามในความตกลงที่จะเป็นกลางต่อทั้งสองฝ่าย ชาติตะวันตกจะไม่เข้าแทรกแซงปัญหาหรือให้การสนับสนุนกำลังทหารและยุทโธปกรณ์กันทั้งสองฝ่าย ไซโงทาโกโมริได้นำกองทัพจักรพรรดิเข้าสู่ดินแดนทางตอนเหนือและตะวันออกและรบชนะในยุทธการโคชูคาสึนุมะในเดือนพฤษภาคมปีคริสตศักราช 1868 เขาได้นำกองทัพเข้าบุกยึดนครเอโดะ ทำให้รัฐบาลต้องส่งคัตสึคาอิชูเข้าเจรจาเพื่อขอยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขและยังมีกลุ่มกองกำลังของผู้ภักดีที่ยังต่อต้านกองทัพจักรพรรดิและพ่ายแพ้ในยุทธการอุเอโนะในเดือนกรกฎาคมปีคริสตศักราช 1868 แม้ว่าโยชิโนบุจะยอมจำนนต่อราชสำนัก ผู้สนับสนุนโชกุนส่วนมากก็ยอมรับต่อการปกครองโดยรัฐบาลจักรพรรดิ แคว้นไอสึยังคงต่อต้านอำนาจของราชสำนักอย่างเด่นชัด ไดเมียวหลายแคว้นรวมตัวกันเพื่อต่อต้านจักรพรรดิ โดยมีแคว้นเซนได โยเนซาวะ ไอสึ โชนาอิ และนากาโอกะ มีกำลังพลมากถึง 50,000 คน เจ้าชายคิตาชิระกาวะ โยชิฮิสะ ได้เสด็จหนีขึ้นเหนือพร้อมกองทัพโชกุน และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำกองกำลังฝ่ายเหนือ เดือนสิงหาคมกองทัพเรือเอโนโมโตะ เดือนสิงหาคมกองทัพเรือเอโนโมโตะถึงท่าเทียบเรือแคว้นเซนได มีการจัดหาปืนสมัยใหม่จำนวนมากถึง 2,000 กระบอกจากพ่อค้าชาวเยอรมัน ในยุทธการโฮกุเฮสึกองทัพไดเมียวนากาโอกะ สร้างความเสียหายต่อกองทัพจักรพรรดิอย่างใหญ่หลวง ทว่ากองกำลังฝ่ายจักรพรรดิยังมุ่งขึ้นเหนือและสามารถพิชิตหน่วยชินเซนงูมิได้ในยุทธการโบนาริทำให้สามารถเคลื่อนกำลังพลเข้าตีปราสาทไอซึวากะมิสึในยุทธการไอสึได้ในเดือนตุลาคมปีคริสตศักราช 1868 กองทัพเรือเซนไดต้องล่าถอยไปยังเกาะฮอกไกโดในวันที่ 26 ตุลาคม นครเอโดะได้รับการเปลี่ยนชื่อให้เป็นโตเกียวอย่างเป็นทางการ แคว้นไอสึถูกล้อมตั้งแต่เดือนนั้น หลังสงครามที่ยืดเยื้อแคว้นไอสึได้ยอมจำนนในเดือนพฤศจิกายนปีเดียวกัน หลังความพ่ายแพ้ของรัฐบาลโชกุน เอโนโมโตะ ทาเกอากิ ได้นำกองทัพล่าถอยไปที่เกาะฮอกไกโดเหนือสุดของญี่ปุ่น กลุ่มขุนนางและผู้สนับสนุนโชกุนได้จัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการจัดตั้งชาติอิสระขึ้น เรียกว่ารัฐบาลเอโซ จัดตั้งอย่างเป็นทางการในวันที่ 25 ธันวาคม ตามรูปแบบของสหรัฐอเมริกา รัฐบาลแห่งนี้ได้พยายามติดต่อสถานทูตต่างประเทศในฮาโกดาเตะ แต่ไม่ได้รับการสนับสนุนและรับรองจากสถานทูตดังกล่าว เดือนมีนาคมปีคริสตศักราช 1869 กองทัพจักรพรรดิถึงเมืองท่ามิยาโกะ มีการวางแผนที่จะช่วงชิงเรือโคเทสึของราชสำนัก นำโดยผู้บัญชาการหน่วยชินเซงุมิ ฮิจิคาตะ โทชิโช ในยุทธนาวีมิยาโกะ สงครามยุติลงด้วยความปราชัยของฝ่ายโทกุงาวะ ในที่สุดเดือนเมษายนปีคริสตศักราช 1869 รัฐบาลแห่งองค์จักรพรรดิได้ส่งกองทัพเรือและทหาร 7,000 คนไปยังสาธารณรัฐเอโซในยุทธการฮักโกดาเตะ ยุทธการดังกล่าวกองทัพจักรพรรดิได้รับชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จ สงครามดำเนินไปจนถึงเดือนมิถุนายนปีคริสตศักราช 1869 เอโนโมโตะยอมจำนนต่อกองทัพจักรพรรดิในวันที่ 27 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1869 อันเป็นจุดสิ้นสุดของสาธารณรัฐเอโซ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ